มาข้อที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเนี่ยล้ำล้ำแบบบาเลนเซียกานะแฟชั่นล้ำ คือถ้าเป็นแฟชั่นคือ Balenciaga เลยคือล้ำล้ำมากนะฮะ เอ่อเกินหนังสือเรียนแน่นอนนะฮะ นักเรียน เอ่ออาจจะต้อง สวดมนต์แล้วก็ เดาเอาด้วยในบางส่วนนะอ่ะเราลองมาดูกันนะครับเขาบอกว่าสารข้อใดเนี่ยมีรูปร่างโมเลกุลเหมือนกันนะและอะตอมกลางเนี่ยต่างก็มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะครับ รูปร่างโมเลกุลเหมือนกันแล้วก็อะตอมกลางมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวด้วยอ่ะมาดูตัวง่ายๆก่อนแล้วกัน กอไก่กับงองู เอาไว้ก่อนนะฮะมาดูตัวง่ายๆสำหรับชีวิตเราคือขอไข่ ซี เอส สอง C หมู่สี่ใช่ไหม S หมู่หกนะฮะต้องการสองแขน C ต้องการสี่แขนอ่ะจบแล้วอันนี้เป็นเส้นตรงนะ S S เนี่ยหมู่หกต้องการสองแขนกับไฮโดรเจนต้องการแขนเดียวใช่ไหมแต่ S เนี่ยมีโลนแพร์อิเล็กตรอนเนี่ยเหลือสองคู่นะฮะ ขอไข่เนี่ยไม่ใช่แล้วรูปร่างโมเลกุลก็ไม่ใช่ตัวหนึ่งเป็นเส้นตรง อีกตัวหนึ่งเป็นมุมงอใช่ไหมอ่าไม่ใช่แล้ว อ่ามาดูคอควายนะครับ พี ซี แอล สาม แบบนี้เลย พี ซี แอล สาม แล้วก็ ซี แอล ซี แอล เนี่ยหมู่เจ็ดเนี่ยต้องการต่อยแค่แขนเดียวใช่ไหมแต่ว่ามีฟลูออรีนมาเกาะด้วยฟลูออรีน อี เอ็น สูงมากๆนะสามารถเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ได้เนาะคือมาจับอิเล็กตรอนเชื่อมเพิ่มกับพวกพวกธาตุตัวอื่นนะฮะก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วคราวนี้ฟลูออรีน เอ่อแล้วคลอรีนขออภัยคลอรีนเหลือโลนแพร์อิเล็กตรอนกี่อันล่ะ เหลืออยู่ สามใช่ไหมเอ้ยเหลืออยู่เดี๋ยวนะ เหลืออยู่สองคู่นะฮะ อ่าเหลืออยู่สองคู่ จะเป็นรูปร่างโมเลกุลจะเป็นแบบนี้นะ F C อืมขออภัย C F แล้วก็โลนแพร์ใช่ไหม ตรงนี้ก็โลนแพร์ ตัวหนึ่งเนี่ยเป็นพีระมิด ฐานสามเหลี่ยม อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็น สามเหลี่ยมแบนราบ ใช่ไหมฮะ แต่เป็นสามเหลี่ยมแบนราบแบบของห้าแขนนะนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นสามเหลี่ยมแบนราบ คือหนูต้องมองให้มันเป็นสามมิตินะลูก มันเป็นสามเหลี่ยมคือมันมาจากห้าแขนไง ห้าแขนมันมาแบบนี้ใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวนะขออภัยต้องเป็นแบบนี้ มันมาจากห้าแขนนะครับ อ่า ถ้าให้ตัวหนึ่งเป็นโลนแพร์ใช่ไหมมันจะเป็นทรงสีหน้าบิดเบี้ยวแต่ถ้าให้สองตัวเป็นโลนแพร์เนี่ยมันจะเป็น ในระนาบสามเหลี่ยมลูกนะฮะ ก็ ก็ตัดทิ้งเหมือนกันนะฮะคนละรูปอ่ะลองมาดู งองูกับกอไก่ อ่ะงองูเนี่ย S C N เนี่ยง่ายๆเลย S C แล้วก็ N เป็นเส้นตรงนะครับแล้วก็ ไอ ซี แอล สองเนี่ยจริงๆก็น่าจะเป็นเส้นตรงด้วยเหมือนกันเนาะแต่คราวนี้ อะตอมกลางของเราคือ I ใช่ไหม คุณครูชอบเขียนแนวตั้งนะหนูจะได้เห็นภาพง่ายๆ I แล้วก็เอ่อลบหนึ่งเนี่ยหมายถึงว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันมาอยู่ที่ I นะ I เนี่ยปกติมีเจ็ดตัวใช่ไหม แต่คราวนี้มันเป็นลบหนึ่งคือ I เนี่ยมีอิเล็กตรอนแปดตัวแล้วคลอรีนแต่ละตัวก็มาเกาะด้วย เป็นแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นโลนแพร์มันก็จะมีหนึ่ง สองแล้วก็อันนี้นับเป็นสามนะฮะถ้าครูจัดรูปใหม่มันก็จะเหมือนกับไอ้เจ้าตัวนี้เลย ซี แอล เอฟ ซี แอล เอฟ สามนะฮะ เพียงแต่ว่ามันจะ twist กันนิดนึงก็คือ ซี แอล เนี่ยจะอยู่บนท้ายใช่ไหมแล้วก็ lone pair สาม สาม lone pair ใช่ไหม ก็จะมาอยู่ตรงนี้เป็นเส้นตรงก็จริงแต่ว่าอะตอมกลาง ของ C อ่ะไม่มีอิเล็กตรอนคู่เดี่ยวแต่ของแต่ของเอ่อ อ่าคุณต้องใส่แบบนี้ด้วย ลบหนึ่ง เอ่อ ไอ ซี แอล สอง เนี่ยเป็นเป็นเส้นตรงเหมือนกันแต่ว่ามี lone pair ทั้งสาม lone นะฮะเพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อ กอไก่นะครับ คำตอบที่ถูกคือข้อกอไก่อ่ะเป็นยังไงเนาะ ไอ สามเนี่ย I ปกตินะ I ปกติเนี่ยจับกับ I เนี่ยครบแล้วนะฮะ I ห้อยสองเนี่ยอิเล็กตรอนครบแปดเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหม แต่เขาอยากล้ำไงบาเลนเซียกา <laughs> อยากล้ำไงเนี่ยอันนี้ ก็เลยงอกอิเล็กตรอนมาอีกตัวหนึ่งก็เป็นลบแล้ว แล้วก็ I อีกตัวหนึ่งจะมาจับยังไงก็ต้องมา เชื่อมจับกับตัวนี้ใช่ไหม เนี่ย ก็จะเป็นลบหนึ่งนะฮะถ้าเขียนดีๆก็จะเป็น I ก่อกับ I นะฮะ แล้วก็ตรงเนี้ย ก็จะเป็น lone pair ในแนวระนาบ สามเหลี่ยมแบนราบเนี่ยแหละ นะครับอ่ามาดู x เอ็กซ์ อี หมู่แปดใช่ไหมมีอิเล็กตรอนแปดตัวเนาะ ไปแล้วสองก่อกับโคลีนแล้วก็เหลืออีกหกใช่ไหมฮะ เหลืออีกหกก็จะเป็น feel นี้เหมือนกันก็รูปรูปร่างเหมือนกันแล้วก็อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเท่ากันด้วยนะในอะตอมกลาง นะครับตอบข้อกอไก่นั่นเอง